สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับ ทีมงานภาพยนตร์คายอ้อนะครับ มื้อนี้มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังหลังจากที่เมื่อกี้นะครับเฮาได้เบิ่งข่าวสารบ้านเมืองติดตามทางโซเชียลนะครับ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ซึ่งถือว่านะครับข่าวระดับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเพราะว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา แล้วก็ผู้ใหญ่ของประเทศไทยบอกเพิ่นได้ไปคุยกันแล้วก็ตกลงว่าประกาศหยุดยิงเนาะนะครับเฮาทีมงานคายอ้อนะครับก็ก็ดีใจแล้วก็แล้วก็ทำหน้าที่ของเราปกติที่เราจะแพลนไว้ก็คือสิไปทางสุรินทร์นะครับพรุ่งนี้เราจะไปสุรินทร์แล้วมื้อสิไปอุบลนะครับ แต่ว่ามื้อเช้านี้เพิ่นก็ประกาศว่าอิหยังล่ะคือห้ามเข้าพื้นที่ภัยภัยพิบัติบ่นะครับเฮาก็เลยว่าเดี๋ยวนะครับขอโอกาสเลื่อนเลื่อนจากสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวสิเป็นมื้อใดนะครับสิแจ้งพี่แจ้งน้องอีก แต่ว่าเสบียงเรานะครับ เพิ่นก็เฮ็ดไว้แล้วเด้กำลังกำลังเฮ็ดไว้เลย แต่ว่าวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราสิขอเลื่อนพี่น้องสุรินทร์ไปก่อน แล้วก็เราจะเดินทางกลับ แล้วก็สามสิบวันนี้วันที่สามสิบเราก็จะไปที่นะครับจังหวัดร้อยเอ็ด คือปกติเลยร้อยเอ็ดสีมาหลังจากประเทศลาวนะครับ แต่เราก็เลื่อนวันนี้พี่น้องร้อยเอ็ดพ้อกันนะครับ พบกับศิลปินดาราคายอ้อวันวันที่สามสิบเวลาเที่ยงรอบเที่ยงครึ่งนะครับ พบกันที่โรบินสันร้อยเอ็ดนะครับทีมงานภาพยนตร์คายอ้อแล้วก็รอบบ่ายสี่โมงเย็นเจอกันที่นะครับ เสริมไทยคอมเพล็กซ์อยู่จังหวัดมหาสารคามครับ เป็นรอบของวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคาม อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีของหนังคายอ้อซึ่งผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นได้เล็งเห็นนะครับ หนังคายอ้อถือว่านะครับซอฟต์พาวเวอร์ของอีสานเฮานะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่นำโดยท่านวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามท่านสุชาติราชจันทร์แล้วผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ของจังหวัดมหาสารคามเลยครับ เพิ่นจะไปเมืองหนังคายอ้อนะครับ ในหนึ่งรอบหนึ่งโรงนี้เวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ เป็นสิ่งที่ดีๆถือว่าเป็นข่าวดีของหนังคายอ้อแล้วก็วันที่หนึ่งบัดนี้อ่าวันที่หนึ่งเฮาสิมาพ้อพี่พ้อน้องอยู่หม่องนี้ครับ เพราะว่าวันที่สามสิบนี่เป็นวัฒนธรรมของจังหวัดมหาสารคาม แล้ววันที่หนึ่งจะเป็นวัฒนธรรมของระดับประเทศนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศเพิ่นสิไปเมืองหนังคายอ้อนะครับ เพิ่นสิไปกำลังใจแล้วก็สิไปเมืองว่าหนังเรื่องนี้นี่คือศิลปะวัฒนธรรมของอีสานบ้านเฮาฉะนั้นก็คือนะครับเฮาเลื่อนนะครับ สุรินทร์เขาบอกข่าวไปหน่อยก็คือสุรินทร์กับอุบลนะครับ เดี๋ยวจบจากนะครับ ไม่กี่วันนะจะเป็นวันหลังจากวันที่สามแล้ว
หลังจากสถานการณ์คลี่คลาย
เดี๋ยว สถานการณ์คลี่คลายเฮาก็จะสิลงมาหาพี่หาน้อง นะครับเฮาสิลงมาหาพี่หาน้องแล้วก็จะเอานะครับสิ่งที่ดีๆสิ่งที่เป็นกำลังใจไปมอบให้พี่น้องสุรินทร์กับอุบลราชธานีนะครับเอาอีละบอกกับแฟนคลับแฟนเพลงเฮาแฟนหนังเฮาอ่าแล้วก็จะเจอกันวันที่ สามสิบ
ก็ตามที่พ่อบอกค่ะ เราก็บ่แม่นว่าเราสิบ่ไปเนาะค่ะเนาะ ไปอยู่ค่ะ
ไปครับไปครับ
แต่ก็ขอเลื่อนไปก่อนเพื่อให้มันสงบก่อน แล้วเราสิได้แบบ
แมนครับ
สิได้ไปหาเพิ่นแบบจริงจังแบบ
ถึงแม้เพิ่นประกาศหยุดหยุดยิงแต่ว่ามันเริ่มจากหกทุ่มแล้วก็ยังบ่ฮู้ว่าเหตุการณ์สิเป็นแบบไหนก็เลย
แม่นค่ะ
ก็เลยบ่กล้าก็เลยบ่กล้าเข้าเสี่ยงไปทางนั้นสุรินทร์เนาะ
แม่นค่ะ
นะครับก็เลยว่าเดี๋ยวคลี่คลายแล้วเราก็จั่งสิไป
แม่น คันคลี่คลายแล้วเราก็สามารถไปหากันได้ปกติจั่งซี้เนาะค่ะ แล้วคือแบบใกล้ชิดกันได้คือเก่าจั่งซี้ แฮ่งสิได้ใกล้ชิดกันแบบ
แม่นครับสำหรับพี่น้องสุรินทร์
ตอนนี้สิ่งของ อยู่บ้านหลา
แม่นครับ
แล้วก็ตอนนี้คือของ ของก็อยู่บ้านล่ะ
ของมาไว้พวกพวกอาหารแห้งต่างๆนะครับพวกมาม่าปลากระป๋องนมเนยต่างๆนะครับอยู่บ้านนี้หลายแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอเคลียร์วันนะครับจะได้ก็จังไปพ้อกันเขาก็เลยปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์มือต่อมือครับครับพี่ออมแอม
ค่ะ ก็ภาวนาให้สถานการณ์คลี่คลายโดยเร็วที่สุดนะคะ แล้วก็ขอส่งกำลังใจให้พี่น้องนะคะ จุดอพยพ เดี๋ยววันที่น้องอุ๋งอิ๋งกับบอสบอกค่ะ หลังจากวันที่สามเป็นต้นไปเดี๋ยวเราจะได้พ้อกันนะคะ ทางสุรินทร์นะคะ จั่งใดก็บ่ถิ้มบ่ปะกันนะคะ
แม่นครับฝากพี่น้องเมืองแย่งแล้วตอนนี้ถ้าเหตุการณ์ปะทะหยุดยิงแล้วสงบแล้วเรียนเชิญพี่น้องแฟนๆแฟนหนังนะครับหลายคนทักมาแล้วก็บอกว่าเหตุการณ์สงบแล้วจังสิไปเมืองนี่ขอพลังขอกำลังใจให้หนังคายอ้อนะครับตอนนี้ก็ยังมีเวลาครับโรงหนังเพิ่นก็ยังถ่ายอยู่เปิดดูแล้วดูอีกเนาะเอาอีล่ะขอกำลังแรงเชียร์แรงใจน้ำพี่น้ำน้องพ่อแม่เอาไปเมืองหนังคายอ้ออีก
ก็ฝากแหน่เด้อค่ะเด้อ คายอ้อก็ยังฉายอยู่ค่ะ แล้วอยากให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่บ่ทันได้เคยไปเบิ่งเด้อค่ะ ไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อ สิได้รู้ว่าคายอ้อมันคืออิหยังค่ะ
ค่ะ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะพี่น้องคะ ถ้าเกิดว่าสถานการณ์สงบแล้วก็อยากให้พี่น้องค่ะ ออกมาให้กำลังใจทีมงานภาพยนตร์ แล้วก็ออกมาให้กำลังใจบอสโจนะคะ ในภาพยนตร์คายอ้อนะคะ ถือว่าเป็นหนังของคนอีสานบ้านเราค่ะ อ่า ทาง ทางเรานี่ส่งกำลังใจให้พี่น้อง พอสถานการณ์ปกติแล้วอยากให้พี่น้องมาส่งกำลังใจให้เราคือกันเด้อค่ะ
แม่นครับเพราะว่าหลายคนถามมาว่าอยากเห็นภาคสองนะครับเดี๋ยวภาคแรกนี่เอาให้รอดก่อนนะครับภาคแรกเอาให้รอดก่อนเออแล้วก็นะครับการทำหนังบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องครับยกตัวอย่างเช่นจังสัปเหร่อจังซี่สองปีบ่เด้ครับ อ่าถึงแม้เรื่องนี้สำเร็จแบบใดหรือสิมีต่อภาคสองประมาณปีสองปีหมดเลยครับหรือปีกว่าคนนี้ครับพี่น้องยังสิได้เห็นเพราะว่าขั้นตอนในการทำหนังมันเป็นเป็นปีกว่าจะเขียนบทอะไรเรื่องถามจริงๆภาคสองต้องแน่นก็ภาคแรกเพราะภาคแรกเรารู้จุด จุดที่ต้องปรับปรุงจุดที่พี่น้องติติงมาหรือจุดที่แฟนคลับคอมเมนต์มาต่างๆแล้วเราจะนำไปพัฒนาต่อยอดขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงที่พี่น้องสนับสนุนบางคนเบิ้งแล้วเบิ้งอีกบางคนเบิ้งแล้วอยากเบิ้งเพื่อนสนับสนุนแต่ดูก็ดูได้มีเวลาและยังเหมาก็เหมาได้ดันให้ฮอดไข่ออกให้ฮอดร้อยล้านครับหนังอีสานบ้านเฮาหนังดีของเมืองไทยอีกหนึ่งเรื่องครับฝากพี่น้องสนับสนุนครับไปเลยครับไปเมืองโลกหนังกันหลายๆครับไข่อ้อครับ
ก็เมื่อ ส่วนพี่น้องจะสนับสนุน ครับ ไปไทย พี่น้องยังเรายังรับ รับบริจาค
แมนครับบัญชีอยู่แต่ลางเนาะ
ครับแมนแมนแมน เดี๋ยวซื้อของไปเตรียมไว้ที่บ้านอุ๋งอิ๋งเอาไปแพ็คกันที่บ้านอุ๋งอิ๋ง
แมนเฮาก็สิเดินทางกลับอีสานเลย
ครับ
แล้วก็เดินทางกลับก็ถือว่าซัมเบอร์พักนะแค่แค่พักรถมือเดียวเอาแล้วก็มาที่สารคามแล้วก็ลงกรุงเทพต่อ
ครับ
นะครับขอบคุณครับ
ครับ
นี่ครับ อีหลาจะกลับแล้วครับ จะกลับอีสานแล้วนะครับ จะได้พักผ่อนนะครับ ลูกสาวจะกลับไปพักผ่อนแล้ว
เยี่ยมยิ้มหน่อยครับ ยิ้มหน่อยหนึ่งสองสาม
ยิ้มหลาย
ส่งลูกสาวกลับบ้านครับ
พี่หมอนถ่ายรูปหน่อย
มาแล้วเอาก่อน